สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกุ้ง กุ้งคั่วเกลือกันนะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะ อันนี้ค่ะเป็นกุ้งของเรานะคะ กุ้งมาจากสมุทรปราการนะคะ วันนี้ตัวเล็กก็ใช้ตัวเล็กทำค่ะ กินทั้งเปลือกเลยนะคะ กระทะร้อนแล้วใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยใบเตยช่วยดับกลิ่นคาวค่ะนะคะ จากนั้นก็จะเป็น จากนั้นก็จะเป็นน้ำสักนิดนะคะ น้ำสักครึ่งทัพพีเนี่ยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ คั่วค่ะ คั่วเกลือนะคะ จากนั้นก็จะเป็นดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือ ดอกเกลือสักหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ดอกเกลือ เสร็จแล้วก็เคล้าค่ะ เคล้า เดี๋ยวให้กระทะเขาร้อนนิดนะคะ เปิดไฟแรงได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยลดไฟนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คั่วไปนะคะ คั่วอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนั่งก่อนค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะแห้งค่ะ แล้วก็ตัวกุ้งเขาจะสุกนะคะ เริ่มแดงแล้วนะคะนี่ค่ะ กุ้งสดใหม่นะคะ ถ้าจะทำให้อร่อยนะคะ กุ้งต้องสดใหม่ค่ะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ แล้วก็เวลากินนี่ก็มีพริกน้ำปลาเปรี้ยวๆเค็มๆนะ อร่อยมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เดี๋ยวสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มน้ำกุ้งก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดให้แห้งไปนะคะ เห็นไหมเวลากุ้งสดเนี่ยแหละ เวลาเวลาทำแล้วนะ ถ้ากุ้งสดเนี่ยสีจะสวยค่ะนะคะ สังเกตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อกุ้งเนี่ยต้องเลือกดูดีๆนะคะ เอาสดนะคะ เป็นกุ้งทะเลค่ะนะคะ อ่าเราจะคั่วอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ตัวจะได้แข็งๆนิดหนึ่งอร่อยนะคะทำง่ายๆค่ะไม่ยาก คนไปเรื่อยๆนะคะ คนบ้างหยุดบ้างก็ได้ค่ะ ใบเตยนี่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่มันก็จะช่วยให้หอมอีกหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นกุ้งสดแล้วเนี่ยนะคะ มันจะยิ่งหอมมากเลยค่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะคั่วให้น้ำแห้งเลยนะคะ เสิร์ฟทั้งกระทะนะคะวันนี้เอาละค่ะรอนิดนึงให้ให้น้ำกุ้งออกมาก่อนนะคะ สีสวยนะคะ กุ้งกุ้งวันนี้สดใหม่นะคะ ก็จะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ ไม่ว่าจะทำกับข้าวชนิดไหนนะคะ กุ้งต้องสดผักต้องสดนะคะถึงจะอร่อยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เกือบได้แล้วค่ะเกือบแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะเกือบแห้งแล้ว เดี๋ยวชิมสักนิดนะคะ อืมเค็มกำลังอร่อยดอกเกลือนี่นะคะ ดอกเกลือเนี่ย มันจะช่วยชูรสค่ะออกหวานๆนิดๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะถ้าใครไม่ชอบแห้งเลยนะคะก็เอาอย่างนี้ก็ได้น้ำขลุกขลิกก็ได้แต่ถ้าใครชอบแห้งก็คั่วไปอีกหน่อยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะคั่วอีกสักนิดนะคะเพื่อให้แห้ง ตัวจะได้แข็งๆอร่อยอร่อยค่ะ นะคะ อ่ะจวนสุกแล้วนะคะเกือบใช้ได้แล้วค่ะ เกือบใช้ได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะนี่ค่ะเสร็จสำเร็จแล้วค่ะ ดับไฟค่ะ นี่ค่ะแห้งแล้วค่ะนะคะ ถ้าใครชอบแห้งกรอบๆไปเลยนะคะก็เคี่ยวไปอีกหน่อยอย่างนี้ก็โอเคค่ะคนคนทำชอบกินแบบนี้ค่ะ อร่อยนะคะทำพริกน้ำปลาเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะไฟไม่สว่างแล้วนะคะวันนี้ไม่ค่อยสว่างโชว์นะคะโชว์กุ้งค่ะ นะคะเต็มๆหน่อยเสิร์ฟทั้งกระทะนะคะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไป กุ้ง คั่วเกลือ เดี๋ยวสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราใช้กุ้งแค่สามร้อยกรัมเองนะคะสวัสดีค่ะ